เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกชีวิตวนลูปเป็นพักๆไหม จอยเห็นภาพตัวเองนั่งแพ็คของห่อของใช่ป่ะนั่งรถเมล์ไปทำงานใช่ป่ะกลับบ้านคลองมอนนั่งรถเมล์ไปทำงานกลับจากที่ทำงานไปนั่งร้านเน็ตอยู่ในที่หลายๆที่ที่มันซ้ำๆแล้วก็คนเดิมๆแล้วก็เพื่อนเดิมๆแล้วก็สังคมเดิมๆและตอนนี้ชีวิตจอยวนลูปอยู่อย่างนี้ตื่นเช้ามาจอยเขียนบทความ แล้วก็คุยกับคนในกลุ่มไลน์แล้วก็ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็มาไลฟ์ตอนเย็นจอยก็เลยรู้สึกว่าแบบเราทุกคนน่ะเหมือนคนที่โดนจับเข้าห้องห้องหนึ่ง แล้วเราต้องอยู่ในห้องห้องนั้นแต่ละห้องอ่ะคุณเดินเข้าไปห้องนั้นน่ะ คือบ้านคลองมอน แล้วจอยจะต้องอยู่บ้านคลองมอนอยู่ตรงนั้นนะจนกว่าจอยจะผ่านด่านและฝึกเสร็จจากในห้องนั้นพอหลังจากนั้น จอยก็ต้องย้ายห้อง ไปอยู่ห้องทองหล่อแล้วจอยก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้องทองหล่อ จนประตู มันเปิดออกผ่านด่านแล้วอ่ะเราถึงจะย้าย จากทองหล่อมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งจะออกกำลังกายตลอดเวลาเลยจะมีแต่แบบอุปกรณ์ออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยโฟกัสแรงมากมันจะต้องเรียนตรงจุดนั้นในแต่ละจุดอะวนลูปจนกว่าจอยจะเบื่อจนกว่าจอยจะอิ่มจนกว่าจอยจะพอใจจนกว่าจอยจะผ่านด่านแต่ละด่านอะ จอยถึงจะแบบว่ารื้อกระดานแล้วออกมาเขียนสร้างชีวิตใหม่บทต่อไปมันจะมีช่วงเวลาที่จะเข้าห้องแล้วจอยก็จะแปะ vision board และชีวิตจอยมันก็วนลูปอย่างนั้นอยากนู่นนั่นนี่เกิดจริงจักรวาลจัดสรรให้เพราะเราสร้างลูปนั้นด้วยตัวเราเอง แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่จอยไปอยู่บ้านหลังที่ฝันไม่เอาแล้วมองเพดานอย่างนี้เลยอะ ไม่อะนี่มันได้ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันอยากได้ แล้วจอยก็ออกจากบ้านหลังนั้น จะอยู่ที่ทองหล่อไม่อะจอยไม่อยากอยู่ที่เนี่ยแล้วจอยก็ออกจากทองหล่อ มาเพิ่งอยู่ที่เนี่ยที่ไม่มีความคิดที่อยากจะออกอะ เรารู้สึกว่าเราอะชอบ ชีวิตที่เราสร้างลงกระดาษเรียบร้อยแล้วไงชอบชีวิตของเราในปัจจุบันมากๆไปแล้ว ตอนนี้จอยรู้แล้วว่าจอยกำลังอยู่ในลูปที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าจอยเลือก ที่จะเป็นผู้นำ คุณเห็นยังคำอธิษฐานของจอยเป็นจริงอะ เราอธิษฐานอะไร เราก็ได้อย่างนั้น